สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Ark Survival Evo ใน map Crystal นะครับ และใน part นี้เนี่ย ผมค้างจาก part ที่แล้วอ่ะ ผมว่าผมจะไปจับนกยักษ์นะ แต่ว่า part ที่แล้วผมเจอตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าใครได้ดู part ที่แล้วเนี่ย จะรู้ว่าผมจะตั้งใจจะไปจับอ่านี่แหละ ตั้งใจจะไปจับอ่าเขาเรียกอะไรนะ ไอ้นกยักษ์อ่ะซอมบี้นะครับ นกยักษ์ซอมบี้นะครับ แต่เผอิญว่าผมเจอตัวนี้ผมก็เลยจับไอ้ตัวนี้มาก่อนนะครับ part นี้ยังไงผมก็ต้องจับนกยักษ์ซอมบี้ให้ได้นะครับ เป็นคำมั่นสัญญาของผมเลย ผมยังไงผมก็ต้องหานกยักษ์ซอมบี้ให้ได้ เจอตัวอื่นผมก็ยังไม่จับนะครับ part นี้ผมจะจับเป็นนกยักษ์ซอมบี้เลยแน่นอนของแท้นะครับ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไง ผมจะเปลี่ยนนกขี่บ้างล่ะ เดี๋ยวผมจะเอา พาราโนดอนนะครับ เป็นตัวนี้ไป แต่ก่อนจะเอาพาราโนดอนนะครับ ผมขอเอานี่มา เอ่อ สมองนะ สมองสมองที่สามอ่าที่จะสามารถจับไอ้นี่นะนก นกยักษ์ซอมบี้นะครับ เพราะว่า ซอมซอมบี้ทุกตัวเนี่ย มันจะต้องเคมด้วยสมองนะ โอเค ผมเอาไปโอ้ห้าพันเยอะเกิน เอาไปสักสองพันห้าโอเคสองพันห้าก็น่าจะล่าแล้วแหละ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมเอาพาราโนดอน มันจะได้ทำเวลาได้ด้วยนะครับทุกคน เฮ้ยตอนนี้มีอะไร drop ลงมาอีกเฮ้ย อะไรเนี่ย เจอเจอเจอของแปลกๆ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน นั่นเหมือนอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ ดูเลยเนี่ย เฮ้ย เหมือนหนอนยักษ์ว่ะ โหดูดิ โอ้โห เฮ้ย ซอมบี้ทำไมมันแรงอย่างเงี้ย ซอมบี้ ดูดูดูมันวิ่ง เราอาจจะต้อง จัดการมันก่อน โอ้ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตาย ไม่ตายก็ไม่เป็นไรกัดกัด ไอตัวนี้จะเป็น คอยาวซอมบี้นะครับ มันจะได้ตัวนี้อยู่ ได้สมอง สมองของอ่า ซอมบี้นะ เพราะว่าเวลาเราเคมเนี่ยต้องเอาสมองตัวเนี้ยไปเคม กัดไปก่อนนะครับทุกคนนะ นี่เลือดออกแล้ว เริ่มเลือดออกแล้ว เริ่มเลือดออกแล้วพาราโนดอนเราก็โอเคอยู่นะ damage อ่ะ นี่นะ เดี๋ยวผมกัดเลย เห็นไหม มันจะขึ้นอยู่นะครับทุกคนนะ อันนี้ก็ปั่นไป โอ้ไม่โดน ไม่โดนไม่เป็นไรกัด อันนี้ก็ซอมบี้เหมือนกันซอมบี้คอยาว ดูดิดูตามดิน่ากลัวหรือเปล่าทุกคน อืมเนี่ยผมกัดฟรีนะทุกคนนะผมกัดฟรีเลย อืมผมขอกัดมันก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันไปป้วนเปี้ยนที่บ้าน บ้านพังแน่นอน โอเค นี่นี่นกยักษ์นะครับนกยักษ์แต่ว่าเป็นอ่า พานาเซียนะเป็นหมดของพานาเซียแต่ผมอยากได้เป็นซอมบี้นะครับ ผมเห็นแวบๆอยู่ ผมเห็นแวบๆอยู่แถวนี้นั่นใช่ไหม เอ้ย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  โอ้โหดูดูมันยิงดิ ไอตัวนี้เป็นไอนี่นะ อัลฟานะ เนี่ยตัวเนี้ย เนี่ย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 นะเนี่ยอัลฟานะทุกคนนะ เนี่ยอัลฟาไอตัวเนี้ยโหดนะ เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันเป็นตัวอะไรอ่ะทุกคนรู้ไหม เฮ้ยเหมือนหนอนเลยดูดิ กระดึบกระดึบกระดึบเนี่ย น่า น่ากลัวชัง เออ น่ากลัวนะทุกคนนะ โอ้ยตรงนี้นกยักษ์อะไรดูดิสิเอ้ยอะไรเนี่ยสัตว์แปลกๆทำไมมีสัตว์แต่ว่าแปลกๆเลยนี่คือตัวอะไร โอ้โห โอ้โหทุกคนดูสิ หน้าตาเหมือนหมีก็ไม่ใช่หมีนะ ไหนขอดูขอดูหน้าตาหน่อยสิ โอ้โหดูดิ ดูดิทุกคน โอ้โหหน้าตามัน ข้างหลังเหมือนหินนะ ไม่รู้มันไม่รู้มันเค็มด้วยอะไร แต่ว่าผมสัญญาแล้วว่า part นี้ผมจะต้องจับ นกยักษ์ซอมบี้นะต้องตามหานกยักษ์ซอมบี้ให้เจอ ข้างบนมีอะไร กีก้าข้างบนเป็นกีก้า กีก้านะทุกคนนะ
นะครับ ไม่
กีก้านะทุกคนเนี่ยเนี่ยคือกีก้า โอ้ตัวนี้คือกีก้า อันนี้กีก้านะเนี่ยกีก้าสามร้อยสามสิบแปดนะครับ แล้วก็นี่เฮ้ยอันนี้อัลฟา เฮ้ย อัลฟาเล็ก เราสู้ไม่ได้นะอัลฟาเนี่ย ดูดูตามันดิสีขาวๆนะทุกคนนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น กีก้าอันนี้ก็กีก้านะแต่มันบัง น่าจะเป็นหิมะดูดิเกล็ดหิมะลงอยู่ แต่ว่าอัลฟาทีเล็กเนี่ย part ก่อนเนี่ยผมเคย ปะมือมาแล้ว เกือบตาย ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอัลฟาทีเล็กเกือบตายนะผมอะเกือบตาย แล้วก็ตัวนี้อืม ดูดู มันเหมือนอะไรอ่ะเนี่ยดูดิโอ้โหพ่นไฟได้ด้วยโอ้โหติดไฟ ชิบหายแล้วโอ้โหดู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  โอ้โห ตัวนี้เข้าใกล้มันไม่ได้นะทุกคนนะ เฮ้ยนี่ไง นี่ไงใช่ไหม ในที่สุดมันก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวดูก่อน
หลังให้กิน
เป็น
วันหลัง
ซอมบี้ นกยักษ์นะ เอ่อเวลร้อยห้าสิบสี่ เวลร้อยห้าสิบสี่นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะจับตัวนี้เลย ข้างบนเนี่ยผมไม่ยุ่งเลยล่ะ ข้างบนผมจะไม่ยุ่ง เดี๋ยวรอให้มันลงมาก่อนนะทุกคนนะ ผมจะยิงด้วยลูกดอก เออ นี่นี่นี่ใช่ไหมลงมายังเออ นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมานี่เราต้องห่างๆหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่าไอ้นกนกยักษ์ซอมบี้เนี่ย มันไม่ได้กลัวคนนะ มันไม่เหมือนกับไอ้นกยักษ์ที่ใน mod นะ
คอมพิวเตอร์
ถ้านกยักษ์ในเอ่อในในตัว ARK เลยอ่ะ ไม่ใช่ mod อ่ะ มันจะหนีไง แต่นกยักษ์ซอมบี้เนี่ย อย่าอย่าว่าแต่นกยักษ์ซอมบี้เลย ทุกตัวเลยที่เป็นซอมบี้อ่ะ มันจะค่อนข้างที่จะดุร้ายนะทุกคน แล้วก็นั่นตัวอะไรอ่ะ มันจะมาวุ่นวายหรือเปล่า
Welcome back.
ไหนดูหน่อยซิว่ามันเป็นอะไร โอ้โห เอ็กอโลเฮ้ยแต่ว่าทำไม อ๋อ พันเด็ก โอเค เป็นจิ๋วนะครับทุกคนนะ ก็ไม่น่าจะเท่าไหร่หรอก มันก็ไม่น่าจะดุร้ายนะครับทุกคนนะ แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอจับไอ้นี่ก่อน นะครับทุกคน แต่มันบินขึ้นอีกแล้วอะ นี่อันนี้ไม่ใช่นะทุกคน เอาลงแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า นี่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 เห็นป่ะ อโลอโลเด็กเนี่ยมันไม่ มันกลัวคนนะทุกคน มันเป็นเด็กอยู่ไง มันเป็นไอ้มันเป็นตัวเล็กอยู่ไง มันค่อนข้างที่จะกลัวอยู่ แต่ตอนนี้นกยักษ์เราทำไม บินขึ้นอย่างนั้นน่ะ บินลงสิครับ จะได้จับจับไป โอ้โห ตอนนี้เรารอ เรารออย่างเดียวนะครับทุกคนนะ ถ้าลงปุ๊บผมจะวิ่งไปยิงเลยล่ะ แต่ไม่รู้ว่าลูกกระสุนมันจะมันจะยิงได้ไอ้นี่นะ กี่นัดนะถึงจะสลบนะทุกคน เอาเลย โดนเปล่า ไม่โดน โอ้โห อะไรเนี่ย เสีย เสียลูกกระสุนฟรีเลย เสียวก็เสียว ซอมบี้เนี่ย ตุ๊บ โดนเปล่า เอาโดน อ้าว สลบ นัดเดียวสลบบอกเลย นะฮะ เดี๋ยว ผมขอไปเอานกก่อนนะครับทุกคนนะ แล้วก็เราก็จะเอา มันสมอง นี่เป็นมันสมองนะครับ ให้มันให้มันกินนะทุกคน เพราะว่าซอมบี้ทุกตัวเนี่ย เราต้องเค็มด้วย สมอง สมองเนี่ยก็ได้จากซอมบี้ทั่วไปนะครับทุกคนนะ
กินอันนี้ไป
ถ้าใครอยากจะจับก็ ต้องฆ่า
สวัสดีอะ
ซอมบี้ตัวไหนก็ได้ที่เป็นสายพันธุ์ซอมบี้อ่ะ มันก็จะ drop ตัวนี้ให้อยู่นะครับ เหมือนว่าทุกตัวเนี่ยจะ drop เป็นไอ้มันสมองให้นะ แล้วก็เอาไว้เคม เห็นไหมทุกคน ถ้าเกิดเอาเนื้อให้เนี่ย มันจะไม่นี่นะ มันจะไม่ขึ้นเคมนะครับ ทุกคน ผมเคยลองดูละ ไม่แน่ใจว่าเออมันอาจจะอยู่ตอนที่เป็นเอ่อ part เอ่อจากไอ้เนี่ย T-Rex T-Rex ซอมบี้อ่ะ T-Rex ซอมบี้เนี่ยผมเคยเอาเนื้อให้มันกินมันไม่กินนะ ต้องเอามันสมองให้มันนะครับทุกคน ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ มันจะเค็มด้วยมันสมองนี่แหละ เคยเอาเนื้อให้มันกินมันไม่กินเลย มันไม่เหมือนไอ้นกยักษ์ทั่วไปนะ มันเป็นนกยักษ์ซอมบี้ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ รอให้มันให้มันเค็มก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะกลับไป ทำอะไรอ่ะ ที่ที่ขี่มันนะครับทุกคนที่บ้านอ่ะ โอเค ตอนนี้เราได้แล้ว โอเค ตอนนี้เคมเสร็จเป็น เอ่อเลเวลสองร้อยสามสิบเลยทุกคนนะครับ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราเอานกยักษ์ไปฟาร์มนี่ก่อน ไม่ใช่ไปฟาร์ม เอานกยักษ์กลับไป ทำมาที่ขี่ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอามันมาฟาร์มเวลนิดนึงนะครับ ทุกคนมาไป เดี๋ยวเราพานกยักษ์กลับบ้าน บ้านเราก็ไม่ได้อยู่ไกลนะเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่เองนะทุกคนนะ นกยักษ์มันก็อยู่แถวๆนี้แหละ แต่ตัวเนี้ยมันมีอัลฟาอัลฟาไอ้นกยูงอยู่ อันตรายเหมือนกัน อันตรายอยู่เหมือนกัน แต่นกยักษ์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถยิงจากข้างบนได้ ไอ้เนี่ยเนี่ยมันไม่เหมือน ช้างเนี่ยมันไม่เหมือนช้างเนี่ยนะ ไม่เหมือนช้างไอ้เรียกอะไรนะ ช้างมันมอสอ่ะไม่ไม่เหมือนช้างมันมอสอ่ะเหมือนช้างไทยมากกว่า อืมเนี่ยเห็นปะไม่รู้มันทำอะไรได้บ้างนะ น่าจะเป็นไอ สัตว์ในตัวหมอดของพานาเซียนั่นแหละ เนี่ย ทุกคนเหมือนไหมเนี่ยมันมันเหมือนช้างไทยนะมันไม่เห็นปะมันไม่ใช่เหมือนไม่มันมันไม่ใช่ช้างมันมอสอ่ะ เหมือนช้างไทยอ่ะที่เหมือนช้างปัจจุบันอ่ะ โอเคเราไม่ต้องสนใจ เฮ้ยโอ้โห มันมาปนเปี้ยนที่บ้านแล้วทุกคน ทำไงอ่ะ ทำไงจะล่อมันไปได้อ่ะ โอ้โห ไม่อยากให้มันมาปนเปี้ยนที่บ้านไง เพราะบ้านจะพังเอา พอบ้านพังเนี่ยเราก็ต้องซ่อม โอเคเดี๋ยวเรา จอดตรงนี้ก่อน สายพันธุ์ซอมบี้เราจอดรถตรงนี้ก่อนเอาเอาลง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 ไม่ใช่เนี่ยเออกด เป่าผิดเป่าผิดให้มันลงก่อนนะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราทำอานเลยดีกว่า ไอ้ตัวนั้นก็ปล่อยมันก็แล้วกัน ถ้ามันไม่มาวุ่นวายที่บ้านน่ะ ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนนะ เราก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้น แต่ว่ามันเกะกะไงดูดิ มันตัวใหญ่อะ แต่ถ้าเราตีเนี่ย ยังไงเนี่ยมันมาแน่นอนล่ะ ก็กลัวมันจะทำบ้านเราแตกสิ บ้านเรายิ่งเป็นกระจกซะด้วย แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราทำขอทำอาน เอ้า นก นกไปไหน นกเราจอดไหนเนี่ย เอ้า นกเราหายไปไหนอะทุกคน เห็นไหม โอ้ย มันไปจอดไหนวะเนี่ย นก โอ้สาจับมา อยู่ไหนวะเนี่ย ไหนดูดิ จอดไกลขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห มาจอดไกลขนาดนี้เลยเหรอ ทำไมเราไม่จอดใกล้ๆกับเพื่อนฝูงอะ ตามมา โอ้โห ไม่จอดใกล้ๆกับเพื่อนฝูงเลย เออ ดูดิ ดูดิ เนี่ย ไททันเนี่ย เกินไปอ่ะ ดูดิ ตัวใหญ่เกิน ตีบ้านแตกได้นะทุกคน โอ้โห โอ้โห อยากจะกำจัดมันมากเลยเนี่ย ไททันเนี่ย แต่อันดับแรกเดี๋ยวเรา ขอ ทำที่ขี่ให้นกยักษ์ซอมบี้เราก่อน นกยักษ์ซอมบี้มัน เวลอะไรเนี่ย นกยักษ์ซอมบี้ อ๋อ เรา เราเรียนรู้แล้วเนี่ย เฮ้ย ขาดไข่มุก โอ้โห ขาดไข่มุกอยู่ ขาดไข่มุก เรายังไม่ได้เอาไข่มุกมาสิ โอเค เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมขอ ไปเก็บไข่มุกก่อนนะครับทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้คราฟไอ้นี้มาแล้วแหละ งานของนกยักษ์นะครับ เดี๋ยวเราทำการใส่ ที่ขี่ของนกยักษ์ ที่ขี่ของนกยักษ์นี่เลย เป็นแพลตฟอร์มเลยนะครับ เป็นสามารถ ยืน ข้างบนได้นะทุกคน ก็มันก็จะจะง่ายในการจับสัตว์อื่นนะครับ ถ้าเกิดว่าพวกกีก้าพวกเนี้ยมันกัดเราทีเดียวมันอาจจะตายไง เรายืนอยู่ข้างบนเนี้ยเราสามารถยิงได้ฟรีๆเลยนะครับทุกคนนะ แต่ตอนนี้โอ้โหค่อนข้างที่ จะช้าอยู่นะครับ ก็ขออัพเป็น อันนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนนะ เป็นการ ให้มันบินไวขึ้นนะครับ อันนี้กระต่ายเหรอครับ ใช่ไหม แต่ตอนนี้เรายังไม่สนนะครับ ขอเก็บเวลก่อน ขอเก็บเวลก่อน เพราะ raptor พวกนี้ต้องกัดเลย อาจจะต้องเก็บเวลมันนะครับ เราอาจจะต้องเก็บเวลกับ ไอ้ raptor ตัวเล็กไปก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ของเรายังไม่ยังไม่เก่งนะ ยังไม่เก่ง ตอนนี้ เฮ้ยมีเนื้อด้วยเหรอ โอ้โหแถมเนื้อให้ด้วย เอ่อ ตอนนี้ของเราก็อัพนี่ไป โอเคประมาณสี่ร้อยก็น่าจะพอละไหวอยู่เห็นปะ นะมันก็จะได้มี ไม่ต้องเสียเวลาคนดูมากเท่าไหร่นะครับ ที่เหลือเราก็จะอัพเป็น พลังโจมตี แล้วก็เลือด stamina ต้องเอาด้วยนะ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็น ตัวนี้ น้ำหนักไป โอเคเดี๋ยวเราเพิ่มน้ำหนักไปอย่างเดียวรัวๆ โอ้บอกเลยไงเห็นปะ แต่ว่า stamina เราจะหมดแล้วไงเราต้องพักแป๊บนะ stamina stamina เราจะหมดแล้ว stamina เราจะหมดแล้วเราต้องขอพักนิดนึงนะครับทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวเราฟาร์มต่อ เราลอง อย่าเจนโอ้ตายอย่าเจนก็ตายนะ อืม โอ้นั่นอัลฟานะครับ อัลฟา อัลฟาทีเล็กนะครับ ตรงนี้กีก้านะครับกีก้า กีก้า เก้าสิบห้า
ตัวนั้นสามารถ
โอเคนะครับ ก็ขอจบคลิปเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย